สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดหน่อไม้ดองหมูสับกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมีเป็นหน่อไม้ดองครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ผมดองเองนะครับ ก่อนจะนำมาใช้ก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นหน่อไม้ที่ซื้อมาจะนำไปต้มหรือลวกน้ำร้อนก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ หมูสับหรือหมูบดครับ พริกแดงจินดา กระเทียมครับ ใบมะกรูด ใบกะเพรา เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ก่อนอื่นก็พริกกระเทียมครับนำมาโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ ปริมาณของพริกนี่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ใครชอบทานเผ็ดมากน้อย แต่ว่าแนะนำนิดนึงครับ เวลาที่เราทำผัดหน่อไม้ครับ ถ้าเกิดเราใส่พริกมากเกินไปมันจะเผ็ดมากนะครับ หน่อไม้จะส่งให้พริกเรามีความเผ็ดมากยิ่งขึ้นครับ เนี่ยครับ พอละเอียดได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ จะไม่ได้โขลกละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปนะ เสร็จแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนนะครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยนะ พอพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วก็หมูสับครับ ใส่ตามลงไปได้เลย ยีให้หมูสับกระจายตัวหน่อยนะครับ เราผัดให้หมูสับเริ่มที่จะสุกขึ้นมาสักประมาณ 50% นะครับ เนี่ยพอหมูสับเริ่มสุกได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เราใส่หน่อไม้ตามลงไปได้เลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูแบบ ที่ตามร้านข้าวราดแกงเขานิยมทำนะครับ เวลาผมไปทานข้าวราดแกงก็จะชอบทานครับเมนูนี้ เห็นเป็นอดใจไม่ได้เลย อร่อยมากครับ เราผัดให้หน่อไม้ร้อนได้ที่ดีก่อนเลยนะครับ แล้วก็หมูสุกดีนะ หน่อไม้ดองนี่เราก็เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยนะครับ อย่างที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่ดองเองก็จะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยครับ นี่ก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ แต่ถ้าใครซื้อเป็นหน่อไม้สำเร็จรูปที่เขาดองขายตามตลาดเนี่ยครับ เพื่อความอุ่นใจจะนำไปลวกน้ำร้อนก่อนก็ได้นะครับ ใช้วิธีการลวกน้ำร้อน หรือว่าจะนำไปต้มสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเรานำไปต้มก็จะทำให้กลิ่นและรสชาติของหน่อไม้จางลงไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ ใครไม่อยากให้กลิ่นหน่อไม้มันแรงๆก็นำไปต้มก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวเราผัดให้หน่อไม้เขาร้อนจนสุกได้ที่ดีเลยนะครับ เวลาผัดก็สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ อย่างนี้น้ำเริ่มที่จะแห้งนะผมใส่น้ำลงไปนิดหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่พอมีน้ำดอกก็พอครับ พอเราผัดมาได้สักแป๊บนึงครับจนหน่อไม้ร้อนได้ที่แล้วก็หมูเริ่มที่จะสุกดีแล้วนะครับก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับ น้ำตาลทรายครับ ซอสหอยนางรม เวลาปรุงรสชาติก็ ระวังนะครับเพราะว่าหน่อไม้เขาจะมีรสชาติอยู่แล้วนะมีทั้งความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวนะครับ ให้เบามือนิดนึงนะครับ น้ำปลาครับเล็กน้อยพอก่อนนะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไปครับ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับว่าได้ที่ไหม โอเคเลยครับ อร่อยแล้วเพราะหน่อไม้เขามีรสชาติทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มเลยกำลังดี พอได้ที่เราก็ใบมะกรูดครับใส่ไปได้เลยเพิ่มความหอมนะ ตามด้วยใบกะเพราครับ เพิ่มน้ำอีกเล็กน้อยครับ แห้งกันไป ผัดให้ใบกะเพราใบมะกรูดโดนความร้อนแล้วส่งกลิ่นหอมดีเลยนะครับ ตอนนี้หอมฟุ้งมากผัดหน่อไม้ของเรา เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับโอ้โหหอมมากครับน่าทานดีมาก ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำทานได้ง่ายครับแต่ว่ารสชาติอร่อยแล้วก็เผ็ดจัดจ้านดีมากครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ